รออีกไม่นานนะครับ เราจะได้ใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข 81 เดินทางจากนนทบุรีไปถึงกาญจนบุรี ด้วยเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงครับ ขณะนี้การก่อสร้างเส้นทางสายนี้คืบหน้าไปมากแล้วล่ะครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข 81 บางใหญ่กาญจนบุรี ก่อสร้างเป็นโครงข่ายทางหลวงพิเศษที่มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ โดยได้ออกแบบให้มีทางลอด และทางข้ามเพื่อลดผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ มีด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางจำนวน 8 แห่ง มีที่พักริมทางได้แก่ สถานที่บริการทางหลวง 2 แห่ง บริเวณอำเภอนครชัยศรีและอำเภอเมืองนครปฐมและสถานที่พักริมทาง 1 แห่งที่อำเภอท่ามะกา คาดว่ามอเตอร์เวย์หมายเลข 81 บางใหญ่กาญจนบุรีนั้น จะเปิดใช้งานจริง เพื่อทำการทดสอบระบบโดยที่ยังไม่เก็บค่าผ่านทาง ก่อนเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี 68 นี้แหละครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง